แม่
ดูออกไปนานแล้วคิดถึงแม่นะคะโวยวายแม่ก็ร้องดู
อย่าแน่
พี่ควานออกมาแล้วอย่าวิ่ง จะวิ่งไปไหนนี่เขาพามาหาแม่ น่าจะเป็น ดู นิ่งนิ่งนิ่งอยู่กับพี่ควานนิ่งนะคะเมื่อกี้โวยวายนะคะ ออกไปอยู่ข้างนอกนู่นคิดถึงแม่ เด็กน้อยคิดถึงแม่โอออกไปเล่นข้างนอกสักพักหนึ่งแล้วนะคะ พี่ควานได้พาเข้ามาแล้ว โอ้ย อืม ออก ห่างกันได้ไม่นาน เวลาอยู่ก็ตีกันตุบตับตุบตับ มอมหมดเลยไปเล่นน้ำมานะคะ สวัสดีนะคะที่เข้ามาแล้วนะคะ ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ
อยู่นั่นแหละ
ฮะ
ให้เขารออยู่นั่นก่อนเลย
<laughs> ก็บอกถาก่อน กับนู่นเดี๋ยวเธอพ่อกับพี่ปอเก็บ ทำความสะอาดหลักปลาแก้วอยู่นะคะลุงทองคำอยู่ตรงกลางแผ่นงาขาวๆ โอ้ขี้ฝุ่นมันก็ปลิวมาหาแม่หาเล่นแบบนี้ ปีนเสา เบดปีนเสาเบด ไป ไปเร็ว รอรอดูในคลิปก็ รอดูในคลิปนะคะตอนออกไปข้างนอกแม่ก็โวยวายลูกก็โวยวายนะคะ เพราะที่เมื่อกี้จะไลฟ์ให้ดูไลฟ์ไม่ทันนะคะเพราะว่าเอ่อ โวยวายมากคิดถึงแม่แม่ก็คิดถึงลูกนะคะ พี่ควานก็เลยเอาเข้ามาก่อนเพราะปกติน้องเล่นอยู่นู่นข้างนอกตรงถังส้มๆนะคะ ออกไปเล่นข้างนอกมา มอม อย่างมอม สบายใจแล้ว ดูนะคะ สบายใจแล้ว ได้ไปข้างนอกมาแล้ว คันคันคันเกาเกาเกามาแม่เกาให้เร็วเร็วเร็วมาแม่ลูกเกามาเกาให้เร็ว เร็ว มานี่ลูก มาทางนี้เร็วๆนะคะ แม่กลัวลูกหนีนะคะ ลูกไปทางไหนแม่เดินตามเลย ดูนะ กินนม หิวนม หิวนม ขอนมกินหน่อย หิวนมแล้ว สวัสดีคนดูห้าคนนะคะ ก็ตอนนี้ก็ช่องก็ได้กลับมาแล้วนะคะ แต่ยังไม่ ยังไม่ได้ค่าโฆษณานะคะ เพราะว่า ยับเยินมากนะคะ พี่ พี่เขาบอกว่ายับเยินมากช่อง อีกต้องใช้เวลาอีกสักระยะนะคะ กว่าจะ อ่า เหมือนเดิม หรือไม่ได้ก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าตอนที่ อ่า ปรึกษากับอาจารย์ อาจารย์บอกว่า ให้ ไม่น่า ไม่น่าจะได้นะคะ <coughs> แต่อาจารย์ก็ให้ลองดูก่อน รถ อาหารงัวนะคะ หลานสาว หลานสาวมาดูงัวนะคะ งัวหลานสาวเลี้ยง เลี้ยงงัวนะคะ เขาก็ เอ่อ ช่วย เลี้ยงช้างด้วย เลี้ยงงัวด้วย อย่างเงี้ยค่ะ คือว่า เขาจะเอาอะไรนะ ข้าวโพดบดมาให้งัวนะคะ อ่า ตอน ตอนที่เขาเอาไปขายแล้วทีเนี้ย เขาก็ได้ขายแยกขายทั้ง เอ็กเซน รับเงินแล้วก็ ช่องนะคะ ขายให้คนละคนกัน นะคะ เพราะว่า
มาไปเห็นยังเลยมาจับถือโทรศัพท์ถือเทปเลย
อัน
เราจะมาให้เป็นงานไม่ว่าถือโทรศัพท์อ่ะ เออ
ตอนนี้ก็เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ น้องก็เปิด ป้อนอาหารช้างออนไลน์นะคะ ซึ่งจะเอาไว้ซื้อ อ่า เอ่อ สมทบคะแนนนะคะ ไปสั่งต้นสับปะรดนะคะ หญ้าก็ ไม่มีที่จะตัดแล้วนะคะ เพราะว่ามันเพิ่งได้ผลนะคะ ตรงนี้ก็คือพ่อจะเอาไว้ขยายพันธุ์ข้างหลังบ้านที่ เอ่อ ไถไป เมื่อสองวันที่แล้วนะคะ ที่เอาไว้ปลูกขยายพันธุ์ให้น้องภูเบศ เพราะว่าต้องรอให้ลำต้นใหญ่ แล้วก็จะได้เอามาปลูก แล้วก็เอายอดให้ ภูเบศกินนะคะ ก็เข้ามาพูดคุยกับ อ่า เราได้นะคะ ตอนนี้เป็นของเราแล้วนะคะ ช่องนี้กลับคืนมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ยังไม่เต็มร้อยนะคะ เพราะไม่ยังไม่ได้เงิน <laughs> ยังไม่มีค่าโฆษณานะคะ
เนี่ยทางออกจากออกจากออกจากแม่ในข้าวเลยหมดเลย
ฮะ
ไป
ออกจากแม่เลยหมด
เอาออกจากข่าวนี้
เออ
เออเป็นตัวอย่างเนาะเนี่ยออกจากเมเมมันหายแห้งหมด เออ
แม่แม่ก็ฟ้อง
แม่ แม่เขาหวง นะคะ
เอาไปหัดถึงเอาไปเด็ด
บอ
เดี๋ยว
เอาไปฝึกออกกำลังกายซื้อ
ครับ
ออกไปเดินอีกแม่มันลืมอีกกลับบ้านแม่เตะไก่
<laughs>
ไอ้ว่านั่นน่ะเนาะ
นั่นแหละไม่เลี้ยงง่ายๆเลยเจ้า
ไปอ่ะ
อันตรายคือยัง
ฮะ ก็ไปหวะ
เตรียมการนะครับ
ก่อนให้มากินกันนี่คนมาเล่นคือว่าใช่
ฮะ
พ่อยัง
โอ้ลุงเฮ็ดหยัง พุ่ง นั่น เห็นแต่พุ่งเด้อบัดนี้
ไปหาเงินจ้า หาก็โอนให้
กิ้งดูนู่นนะจัน ไลฟ์ก่อนหน้านี้เราให้ดูที่ตัวภูเบศแล้วนะคะ ไอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับก่อน อืม ไงกุ๊บ เบรก เบรกครับ มันฟูน อืมช่างแม่ แม่นั่งทางนั้นเอง อืม ช่วยแม่ไม่ได้ เบสจะเล่น อือ ดู อู้
ถูกรักมัน
อือหือ
ครับเลย
กี่ฝุ่นเต็ม
เบิร์ดเดย์
อ่ะ เบสซื้อด้วยพ่อ <laughs> <laughs> เบสจะเอาด้วยเหรอ เบสจะเอาลอตเตอรี่กับพ่อ
ตัวสุดไปตรงนี้
นี่ค่ะ
เคยไปเก็บมันแล้ว
พ่อเบสเอาด้วยพ่อ <laughs> พ่อดูลอตเตอรี่เหรอ
สามอย่างนี้
ฮะ
เอีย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 
ศูนย์สามกับเบิดเด้อทำนี่แหละครับ
นะคะ
เจ้าขายแน่นอนดีครับเนาะ คนก็ยกย่องเจ้าได้เพราะว่าที่เจ้าขายดีขนาด
นะคะก็
ดอกจนเมื่อยคนเดียว
นะ
พูดดอกจนเมื่อย บ้าน
เฮ้วเดี๋ยวกลับมาไล่ให้ให้ดูอีกนะคะ
ตอนบ้านก็นั่ง ตอนบ้านก็นั่งนะ
เดี๋ยวตอนนี้ก็จะไปส่งพี่โอปอไปโรงเรียนก่อนนะคะ
มันก็นั่งก็ไว้คนเดียวบ้าน
ก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดติดตามอ่าให้กำลังใจ
ถ้ามันบะ เอาบ้าน เลย
อ่าครอบครัวน้องภูเบศด้วยนะคะนะคะ ลุงก็ใกล้จะตกมันแล้วนะคะ ใกล้แล้วเหลืออีกเดือนกว่าๆไม่รู้จะถึงเดือนไหม เพราะว่าควานบอกว่าไม่น่าจะถึงนะคะ <laughs> กราบนมัสการเจ้าค่ะ เจริญพรเข้ามาเลยพ่อ
ครับผม วันนี้ เอาออกข้างนอกครับ
รู้ว่าปากกัด
อืมอย่างนั้นเลยเขา ความซน
ครับ นมัสการครับอาจารย์
เหลือหลายอยู่ครับให้ว่าบ่หลายอยู่
นี่อยู่สี่เชือกครับนี่ห้า
หลายบ่
หนึ่ง ไข่แก้ว ลายทองคำ ลายทองคำ ลายทองคำครับ
ครับ
นั่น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 ดูสิ ถอยมาเลย ถอยมาเลยถอยมาเลย นะฮะ
อืมเอ๊ะผมวิ่งว่าเอาน้ำ
แป๊บอืม
อืมบอกว่าเป็นความว่าผิวเออ
พังแก้วพลายทองคำ แม่พลอย น้องภูเบศ
ต้องสอบ
ไม่ค่อยบึกครับ โตไว้ครับ จะเอาอย่างเดียวนะครับ ช้างไม่ค่อยกินอาหารเท่าไหร่ครับ กินนิดๆหน่อยๆเองครับพายน้องภูเบศ กินเล่นกว่ามากกว่า พลายทองคำนิ่งปี๊ดนะครับ พลายทองคำเขาชอบแบบอยู่นิ่งๆครับเขาไม่ชอบ คน รบกวนเขาครับ เพราะว่าช้างพลายทองคำเป็นช้างที่ว่า ไม่ชอบให้ใครรบกวน ให้ย้ายอยู่คนเดียวนิ่งๆ ครับตัวนี้เด็กวัยซนครับประหยัด
อยากจับเด็กบ่
จับกินเลยเนาะ
อยากจับเด็กว่าจ๊ะ
นี่ครับ โอนให้เขาหน่อยหกร้อย
เออเพิ่นบ่เอาก็ได้ดอกโทรศัพท์นี้
นะ
อันเคแบงผมเป็นยังไงเดียวนี่เขาบ่ได้เลย
อืม
จริงไหม
โอ้โหเขาบ่ได้สามหมื่นอ่ะ
มีแต่คนบนเคแบงอัปเดตแล้วบ่
เดี๋ยวไปเอาเงินไป
อัปเดตแล้วเขาบ่ได้ไหม อัปเดตแล้วเขาบ่ได้บาดนี้ให้กรอกกรอกบัตรประชาชนเขาบ่ได้อีกอยู่นี่แหมที่เขาธนาคารอยู่นี่
เดี๋ยวไปเอากัน
อันนี้ อันนี้ก็
ของออมสินน่ะแหม
เอาตอนใดก็ได้ครับคอย
อันนี้อัปเดตทุกมือ
แม่นอยู่ของออมสินนี่
อืมแมน
เขาบ่ได้ตอนนี้ของผมน่ะแหม อัปเดตไปแล้วมันให้กรอกบัตรประชาชนเข้าไปอีหยังอัปเดตซุมื้อ
ไปนะคะ ไปส่งพี่ปอไปโรงเรียนก่อนนะคะ วันนี้พี่ปอไปโรงเรียนนะคะสวัสดีค่ะ
เขาบ่ได้เลยตอนนี้เพราะว่าเขาโอนให้แล้วเงินแต่สองสามเจ้าเขาเบิ่งบ่ได้เลย เขาน้าบ่ได้ เขาไปแล้วให้ใส่กรอกบัตรรหัสบัตรประชาชนเข้าไปก็ไปต่อไป โอ้ยอัปเดตเมื่อวานนี้
ใช่ไหมคะเป็นรุ่นด้วยค่ะพระอาจารย์อ่า
ให้อัปเดตเมื่อวานนี้
เสียเงินกินซื้อได้
สวัสดีค่ะพี่
ฮะ
ถ้ามันบ่เขานี่คือว่ามันบ่เสียเงิน
เออ
อีหลี
พี่ราชาวดี
เขาเดี๋ยวมันเบิ่งของเขาเขามันโอนมาแล้ว
พี่
เออ
เบิ่งบ่ได้แล้วบ่อยากให้โอนตอนนี้แหมมัน
เด็กกำลังซนค่ะซนมาก
ยาก สิเขาไปธนาคารอยู่หาอยู่
ออกจากแม่เมื่อกี้พาไปออกกำลังกายนะคะ
บ่สิเขาสองนี่ซะ
แม่ก็ร้องลูกก็ร้องนะคะยังไม่ได้ดูที่โซ่แม่เพราะว่าโซ่แม่ลั่นเมื่อกี้นะคะ
บ่มีโทรศัพท์บ่ได้ เออ
น่าจะ ตัวยูไม่ตัวยูก็ต้องโซ่แล้วค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวก็ ต้องดูแม่ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเอา น้องไปเล่นวันไหนจะมาไลฟ์สดให้ดูนะคะ วันไหนที่น้องออกไปเล่นข้างนอกอีกครั้งนะคะ เอาออกไปบ่อยไม่ได้นะคะ เดี๋ยวแม่เตะกระเด็นนะคะ
หายไปเลย
<laughs>
เอาดูมันออกไปว่าไม่หายไป